ปลาไปกินโออิชิน้ำผม
สามสองไหม
โออิชิ
ที่ต่อผมสามสองใช่ไหม ไม่นึกว่าสามสอง
โออิชิเบียร์ข้างนี้ละ
ให้ถ้าสามสองได้ไหมล่ะเนี่ย
โนโน่กระล่าที่ต่อสอง
ที่โไม่ใช่รถแกไป
ไปห้าสิบป๊อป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  อย่านะต่อสองหนึ่งไอ้ใกล้ชิดเอาอยู่นะ ชิดเอาวะ
ฮะ
ป๊อปป๊อปผู้เดียวเจ้าข่อยนี่
มาติลา
ขาเบิดแห้งเลยครับ
ใจราคามาเลย
อย่างนี้เรียบนี่ราคาเบิดแห้ง
เฮ็ดคือคือ
สัตว์เดียใช่ไหม
เอโอ้กินเตยจุฬาแบบกลม
อ่ะถ้าถ้าสองสองก็แขนนี้ได้อยู่นะ
ๆบออะไรก็สองนั่นยังเดียวป๊อปเตดี
แผนซันแบ็กขวาตีให้ เฮ้ยแผนซันแบ็กซ้ายตีให้
ป๊อปเตดีเนาะ
บอกซันแบ็กซ้ายแผนซันแบ็กซ้าย
เอาบ่เอาที่ลาแลกแลกคันแรก
ข้างข้างซ้ายกันเลยไหม
มาเลย
เจ้าว่าไว้พูด
ท่านติดลงเดียวอะไรเนี่ย เออเหรอ
งั้นแลกข้ามซันแบ็กขวากันเลยดีกว่าพี่
ไม่ไหว
แลกข้ามซันแบ็กขวาเลย แลกข้ามซันแบ็กขวา
มาดูตะก็เหลี่ยมข้ามหัวเปนะครับในช่วงหัวค่ำนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะเป็นเจ้าสนามนะครับอุ้มบางพลีนะครับจับ คู่นะฮะ หน้าสายเป็นพี่อึ่งนะครับฝั่งหน้าขวาเป็นทางด้านน้องเก่งนะครับริมทีมบางพลีนะครับส่วนฝั่งโน้นนะฮะทีมชาติเดินสายนะฮะอดีตทีมชาตินะครับเสกสรรทับทองนะครับจับคู่กับน้องภูมิบ้านบักขามนะครับ เดินสายมาจากแถวไหนไม่รู้นะฮะ เดินโคจรมาฝั่งทางเจ้าถิ่นก็รับเหลี่ยมให้นะในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับและข้ามหัวแปรระหว่างน้องเก่งบางพลีนะครับกับน้องภูมินะครับ เกมสิบ อุ้มอุ้มเขาเกมเท่าไหร่ สิบเกมเท่าไหร่ สิบสองนี่สิบสอง เกมสิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับเป็นราคาหน้าสนามนะครับ ทางด้านเสกสรรทับทองเดินสายมาฝั่งทางเจ้าถิ่นก็เลยรับเหลี่ยมให้นะครับ ฝั่งทางด้านทีมชาตินี้สู้ราคาอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นการจีบเหลี่ยมเฉพาะกิจนะครับหน้าสนามนะก็เลยเป็นราคาซ้อมๆกันนะครับอยู่ที่ หกพัน นะครับ เออนะมาดูนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้นะครับน้องเก่งตีหัวผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกันนะแลกข้ามหัวแปรกับน้องภูมินะครับ เอาละฝั่งโน้นก็ทีมชาตินะครับ ก็เป็นตัวยกอาชีพอยู่แล้วนะเสกสรรทับทองนะครับ ดูว่าฝั่งนี้นะสามคนนะครับเป็นต่อคน แต่ว่าฝีมือนะจะเป็นต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับก็ต้องรับชมกันไปยาวๆนะครับ พิษณุโลกชัดเจนขอบคุณนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับเสกสรรลดเวทโอ้โหนะคุณน้อยผู้แตกนะไม่ใช่ลดเวทนะครับประกบจีบเหลี่ยมแล้วแต่คุยกันนะฮะจีบได้ไม่ว่าจะเวทไหนนะครับเขาเตะให้หมดนะครับ แล้วแต่คุยกันนะครับนะน้องป๊อปนะ น้องป๊อปนี่สบายแล้วนะบวกวันนี้นะครับ โอ้ฝั่งทางบางพลีนำแล้วนะสองต่อศูนย์แต้มนะครับ ดึงราคาหรือเปล่าทางด้านเสกสรรนะติดเกี่ยวพี่อึงลูกนี้ยกเข้าไปน้องเก่งตีติดโอ้นะยังอยู่นะครับ ลูกห่างตีประคองข้ามมานะอย่าเพิ่งดีใจเกินนะน้องอุ้ม ยกไปตีซ้ำอีกทีนึงเรียบร้อยนะครับอืมนะ ฝั่งนี้ทางด้านพี่อึ่งนี่ก็ ถือว่าตะกร้อเวท กลางๆนะครับ มีเกมเกี่ยวนะสำหรับพี่อึ่งนะเป็นตะกร้อเวทรับแขกตัวชงอาชีพนะครับน้องอุ้มกับทางด้านพี่อึ่งนะครับ สามต่อศูนย์แล้วนะครับ เสกสรรโยงเข้ามาน้องภูมิตีหยอดเรียบร้อยนะตีปักไปฝั่งหน้าซ้ายนะครับ อุบลชัดเจนครับขอบคุณนะครับแจ้งความชัดเจนมาจากอุบลราชธานีนะฮะ ศูนย์ต่อสามนะครับ เสกสรรเสิร์ฟตัดหยอดมาน้องเก่งเปิด พี่อึ่งไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ตนะมงจ่อๆเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ไปธุระแป๊บหนึ่งนะรับชมไปพลางๆก่อนนะครับ
ชิงเท่าไหร่ครับแอดมิน เอาครับแต้มตอนนี้หนึ่งต่อสามนะครับตอนนี้แอดไปเข้าห้องน้ำอยู่ครับ หนึ่งต่อสามนะครับ เสิร์ฟขึ้นมาเสกเสิร์ฟมาเก่งโอ้จีลูกนี้ครับเปลี่ยนทรงนะครับลูกนี้แต้มสามต่อหนึ่ง เอ่อเดี๋ยวให้แอดแอดเอ่อสักครู่นะครับแอดไปเข้าห้องน้ำอยู่ผมภาคแทนนะครับตอนนี้ ตอนนี้แต้มสามต่อหนึ่งนะครับแอดแอดมาแล้วครับผมแอดมาแอดต่อนะครับผม
อ๋อขอบขอบคุณนะแอดมินจำเป็นนะครับที่เข้ามาไลฟ์สดแทนผมนะครับ ฮะ
ต้นเปียแดง
ต้นโดนแปรแดกเหรอ
ต้นเปียแดง
<coughs>
แอดมินแพทสาม
นะเป็นฝั่งทางเสกสรรนะเสิร์ฟไหล เส้นมานะครับพี่อึ่งโยงเข้าไปจอหัวเน็ตโอ้โหนะมงดีนะสำหรับน้องเก่งนะครับ สวัสดีครับ เอฟ เอฟ ซี มาเลเซียมาเลเซียนะครับชัดเจนคุณสมัยนะครับเข้ามารับชมประจำนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับ แต้มสามหนึ่งนะครับเผลอแป๊บเดียวนะครับผมไปทำธุระเพิ่งกลับมานะครับ ตีมาโอ้นะมงแฉลบหลังนะครับ ชิงเท่าไหร่ครับแอดมินชิงอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับไม่ได้ ลงรายการนะเป็นตะกร้อจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะเดินสายมานะทางด้านเสกสรรนะครับ หนึ่งต่อสามนะเสิร์ฟมาหาน้องเก่งนะเปิด น้องอุ้มไหลเข้าไปนะครับจ่อๆนะตีไม่เหลือนะครับ โอ้นะเจ้าสนามสู้ได้นะถ้าอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับครับผมสวัสดีพี่อ้วนบางเลนนะฮะที่เข้ามารับชมนะครับ พี่อ้วนไม่หาพาทีมงานมาเตะบ้างนะครับน้องหนึ่งบางชันไปไหนนะครับหายหน้าหายตาไปเลยนะครับ ไหลมาลูกนี้น้องภูมินะกดจอๆนะไม่เหลือเหมือนกันนะครับ โอ้เทียบ กันตัวยกแล้วนะครับ ระหว่างทีมชาตินะอดีตทีมชาติกับทางด้านเจ้าสนามเจ้าถิ่นนะครับ สามต่อหนึ่งต่อสามนะครับ ยกเข้าไปจอหัวเน็ตตีเรียบร้อยนะครับ หนึ่งบางชันเล่นสนุกมีหมูมาให้เชือดครับ <laughs> โอ้นะฮะเปลี่ยนอาชีพแล้วนะสำหรับหนึ่งนะครับ สามหนึ่งนะครับ เสกสรรยกเข้ามา ตีมาติดเกี่ยวน้องเก่งนะน้องอุ้มยกเข้าไปสวยนะลูกนี้โอ้โหเวอร์ไม่ถึงเสกสรรยกห่างนะน้องภูมิต้องแก้ก่อนนะครับ น้องเก่งเปิดพี่อึ่งไหลเข้าไป เรียบร้อยนะเป็นแต้มนะครับ บอลไกลชัดเจนคุณวินคุณวินบอลไกลนะแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับ
เปิดแทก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 
แต้มสี่ต่อหนึ่งแล้วนะครับ น้องอุ้มนะเสิร์ฟไล่เส้นไปนะเสกสรรยกเข้ามาสวยนะครับลูกนี้ นะมงไม่กดไม่ฝังนะครับโดนเกี่ยวแน่นอนนะครับ เพราะฝั่งนี้ก็มีพื้นเกมรับทั้งสามคนเลยนะครับ ไม่รู้ว่าดึงราคาหรือเปล่านะทางด้านเสกสรรทับทองนะครับ มาก็ส่วนมากก็จะปล่อยแต้มตลอดนะครับแล้วก็มาเอาทีหลังนะครับ เพราะว่ามั่นใจฝีมือตัวเองนะในเวทเกมยกนะครับหนึ่งต่อสี่นะเสิร์ฟมา พี่อึงไหลไปน้องเก่งตีศาสตร์ไปตีเกี่ยวทางด้านเสกสรรน้องภูมิต้องลากเล่นเองนะตีศาสตร์มาเข้าหน้าซ้ายเอ้าแย่งกันยกนะครับลูกนี้ห่างตีไปลูกนี้ตะก้อออกนะฮะขยับไล่มาเป็นสองต่อสี่แล้วนะครับ ลุงชิดเด่นใครครับคุณ ไม่เก่งไม่เก๋าหรอกนะถามมานะ คู่นี้ไม่ได้เชียร์ใครนะครับก็บรรยายเกมไปเฉยๆนะครับ ถ้าชอบก็ น่าจะชอบทางฝั่งเสกสรรมากกว่านะครับแต่ว่าไม่ได้เชียร์นะคู่นี้นะครับ
ไอ้นาย ไอ้นายชนะเอาเอาเมียไปสองคน
ระยองชัดเจนครับคุณถาวรดีเลอร์นะฮะ ดึงแน่นอนครับ นะฮะก็ต้องดูกันไปยาวๆนะว่าดึงไม่ดึงนะครับ แต้มสี่ต่อสองนะเสิร์ฟโยงหลังไปหาน้องภูมินะเปิด เสกสรรไหลเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับมงเรียบร้อยนะครับ กดไลค์ยาวๆไปเลยนะฮะแชร์ยาวไปนะเสกสรรทับทองนะครับมาสนามบางบางพลีนะฟอเจ็ดนะครับมาตอนช่วงหัวค่ำนะครับมาน่าจะเป็นคู่ ยังไม่ได้เป็นคู่ปิดท้ายนะมีเหลี่ยมตีหัวแปรอีกคู่หนึ่งนะป๋าตีค่ายผักหวานนะครับจะปิดท้ายให้นะครับ รอคิวอยู่นะครับมาตอนช่วงค่ำๆนะครับ โน่นนะฮะไหลมาจากสาทรนะทางด้านป๋าตีนะครับ ดูคู่นี้ไปก่อนนะครับ ประชาชื่นชัดเจนครับขอบคุณนะครับแจ้งความชัดเจนเข้ามานะครับคุณอนันต์นะครับ พี่โชคชัยภาวศิรินะเหลี่ยม เหลี่ยมไหนครับแอดเพิ่งเข้ามาดูเหลี่ยมข้ามหัวเปนะครับระหว่างฝั่งนี้นะเสื้อแดง เสื้อกล้ามแขนไอเสื้อแดงแขนกล้ามนะครับน้องเก่งนะครับ แลกข้ามหัวแปกับน้องภูมิบ้านมะขามนะฝั่งนู้นนะครับ ตัวยกก็ฝั่งนี้สองคนเป็นทางด้านน้องอุ้มบางพลีนะครับจับคู่กับทางด้านพี่อึ่งนะพี่อึ่งนี่อยู่อยู่อยู่ค่ายไหน
นี่ก็เก่งบางที
พี่อึ่งนะฮะทีมงานบางพลีนะฝั่งนี้นะส่วนฝั่งนู้นก็ตัวยกเป็นทางด้านเสกสรรทับทองนะอดีตทีมชาตินะครับ เสิร์ฟแปรได้หมดทุกคนนะครับเกมสิบสองแต้มไม่มีเดียวนะครับ ชิงเงินรางวัลอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับ ตอนนี้ฝั่งทางด้านเจ้าสนามนำอยู่สี่ต่อสองแต้มนะครับ ใครช่างกล้าเรียก แอดลุงเหรอ <laughs> โอ้นะฮะก็ ว่ากันไปนะครับตามอายุนะครับ แต้มสองต่อสี่นะเสิร์ฟมานะพี่อึ๋ง ยกไปหัวเน็ตนะครับ อืมนะติดเกี่ยวหลังเท้าน้องภูมินะเสกสรรยกเข้ามาจอหัวเน็ตมงจอจอนะฮะกดลงเลยนะครับ ขยับไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะเป็นสามต่อสี่นะดึงราคาจริงๆนะครับ พอมีราคาก็เอาแล้วนะสำหรับทางด้านเสกสรรทับทองนะครับสามต่อสี่นะครับ พี่อึ่งไหลไปลูกนี้ ติดเกี่ยวเสกสรรนะครับยกเข้ามาน้องภูมินะครับเป็นแต้มนะไปเสมอไปเรียบร้อยนะครับเป็นสี่เท่านะครับ ชิดกับทุยใครชนะครับผมเป็นทางด้าน ทุยปากน้ำนะครับเอาชนะชิดบางพลีไปได้ในท้ายเกมนะครับ ตัวคุมฝั่งทางด้าน ทุยปากน้ำนี่ดีกว่านะน้องเชียร์สวนสยามนะครับเวทตัวคุมยกแล้วก็เกี่ยวดีกว่านะครับ ก็เข้าวินไปนะครับ แต้มสี่เท่านะครับเปิดหัวเสกสรรไหลเข้ามาจอหัวเน็ตตียาวมาดีนะครับ เตะเท่าไหร่ครับพี่ชิด เตะอยู่ที่ หกพัน บาทนะครับสำหรับตะกร้อคู่นี้นะเป็นจีบเหลี่ยมหน้าสนามนะครับ ครอบกลับบ้านแล้วบอกครับฝากบอกน้องตัดผมเนเดอร์ครับ ครอบบางพลีบอกว่า ยังไม่กลับนะน้องครอบอยู่นะครับอยู่หัวมุมนะนั่นนะครับอยู่ใกล้ๆทางด้านน้องเก่งนะครับ ไปเมื่อกี้ครับกอดอกอยู่นะครับ ก็หัวเปียกไปตามๆกันนะทีมงานบางพลีนะก็เอาใจช่วยนะครับไปซ้อมมาใหม่นะครับแก้มือได้นะครับ แต้มห้าต่อสี่นะนำแล้วนะครับตัดยอดโอ้นะออกลูกกักนะครับ เสิร์ฟเอสนะครับฝั่งทางด้าน ทีมชาติเดินสายนะครับ ขยับหนีออกไปเป็นหกต่อสี่แล้วนะครับ แต่หกต่อสี่นะเสกสรรนะเสิร์ฟไล่เส้นมาลูกนี้เปิดหัวย้อนหลังนะน้องอุ้ม ลูกห่างนะตีประคองไปติดเกี่ยวนะน้องภูมิเปิดเสกสรรยกมาสวยลูกนี้ยังเกี่ยวได้อยู่นะต้องลากเล่นเองลูกนี้ เอ้าลำตัวไปติดตาข่ายนะเสียนะครับ หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มเลยนะครับ แต้มเจ็ดต่อสี่นะตัดย้อนมาเอ้าเปิดแฉลบหลังเข้าหน้าซ้ายนะเปิดไม่ดี ตีไปติดเกี่ยวเสกสรรทับทองนะลูกอย่างนี้ไม่ผ่านแน่นอนนะตียาวมาเป็นแต้มนะครับ ถ้าตีไม่ฝังจริงๆนี่ไม่ผ่านทางด้านอดีตทีมชาติแน่นอนนะทางด้านเสกสรรทับทองนะครับ แต่ก็พื้นเกมเกี่ยวเกมรับนะครับ แปดต่อสี่นะฮะไหลยาวๆนะครับตัดหน้าซ้ายพี่อึงนะครับ ไหลเข้าไปจ่อหัวเน็ตตีเอาเกี่ยวรองเท้าได้ต้องประคองข้ามก่อนนะสำหรับน้องภูมินะครับ ซ้ำอีกทีนึงนะน้องเก่งตียาวไปตีเกี่ยวอีกแล้วนะเกี่ยวเป็นเข่งนะสำหรับเสกสรรทับทองนะ ฝั่งนี้ทุลักทุเลนะลากเล่นเองไม่ถึงโอ้นะกระโดดหลอกนะครับ โอ้นะแฟนๆทางของ แฟนๆของอดีตทีมชาติก็มีล้นหลามเหมือนกันนะเข้ามารับชมสองร้อยสี่สิบสามท่านแล้วนะโอ้โหนะฮะทยอยเข้ามาชมเรื่อยๆนะ เสิร์ฟยังไงนะกรรมการออกนะฮะเสิร์ฟออกหลังนะครับ ไม่สูสีเลยนะก็ น่าจะเป็นไปตามเกมนะครับเพราะว่า ทางทีมชาติเนี่ยมา เยี่ยมเยือนนะครับเจ้าสนามก็ต้องรับเหลี่ยมให้นะครับเป็น เหลี่ยมหน้าสนามนะครับ เป็นหน้าที่ของทางเจ้าบ้านอยู่แล้วนะฮะ เสิร์ฟมาหาพี่อึงนะครับ ไหลเข้าไปน้องเก่งตีไปเกี่ยวได้อีกแล้วนะครับ ไหลเข้ามาลูกนี้สวยนะครับโอ้นะมงวืดนะครับขี่หัวเน้นนะครับ ลูกติดแถบขาวก็เด้งกลับคืนไปนะสำหรับน้องภูมินะครับมงไม่ถึงนะครับ กาฬสินธุ์ชัดเจนครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมและก็แจ้งความชัดเจนเข้ามานะเสิร์ฟไล่เส้นไปนะครับเสกสรรไหลมาจ่ออีกแล้วนะครับนี่นะครับลูกมงจ่อๆนะครับ แต้มแปดต่อสี่นะเสิร์ฟมาน้องอุ้ม ยกเข้าไปลูกรู้สึกว่าจะห่างอีกแล้วนะตียาวไปติดเกี่ยวน้องภูมินะฮะ เสกสรรไหลมาจอกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับโอ้นะฮะ หนีออกไป แบบยาวๆเลยนะครับ เก้าต่อสี่นะครับ เสิร์ฟมาเอ้าเหลี่ยมนี้โอ้นะฮะ ไม่รู้ว่าจะเปิดหรือจะยังไงนะสำหรับน้องเก่งนะครับ หลุดไปเลยนะฮะน้องอุ้มนี่ชะงักนะครับ สิบต่อสี่แล้วนะครับ ตัดยอดไปเอ้า ยังไงนะกรรมการขานแต้มยังไม่สุดนะครับเป็นแต้มหรือเปล่านะครับ โอ้นะเป็นแต้มนะ สิบเอ็ดต่อสี่นะครับ โอ้เสิร์ฟตามแต้มกรรมการขานเลยนะฮะ คือก็คือคนหลายเป็นตามอนใช่นะครับ ชิงเท่าไหร่ครับชิงอยู่ที่ หกพัน นะฮะที่สอบถามมาท้ายเกมนะครับ เอฟ ซี เจ้าบ้านครับก็เอาใจช่วยด้วยนะฮะสำหรับเจ้าบ้านนะครับ มีค่าภาคไหมลูกเพ่ไม่มีนะครับผม ผมภาคฟรีนะครับให้รับชมฟรีนะเกมนะเป็นทางด้านทีมชาตินะครับเอาชนะไปได้ค่อนข้างจะขาดรอยท้ายเกมนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะทั้งสองร้อยห้าสิบหกท่านนะครับเข้ามารับชมทางเบ็ดตะกร้อไฟเตอร์ของเรานะครับ ราราคาได้แล้วโอ้โหไม่มีราคานะฮะ ราคานี่ขาดนะครับไม่มีใครร้องแล้วนะครับ ครับภาพเสียงคมชัดครับโอ้นะขอบคุณนะครับก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็นช่องเพจช่อง YouTube นะครับช่องตะกร้อไฟเตอร์นะครับ ก็เข้าไปรับชมย้อนหลังได้นะผมจะนำคลิปใหม่ๆไปอัปโหลดลงให้ดูนะครับบางทีนี้ผมไม่ได้ไลฟ์สดก็มีนะครับเป็นตะกร้อคู่ใหญ่ๆหรือว่า เกมสำคัญนะทางสนามหรือว่าทางของนักกีฬาเองนะครับไม่อยากจะให้ไลฟ์สดนะครับผมก็จะอัดคลิปนะครับไปลงทางช่อง YouTube ให้ดูนะครับเข้าไปรับชมได้นะถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ก็ขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะสวัสดีนะครับ